กระทรวงการคลังนะครับชี้แจงชัดเจนว่าจะให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเดิมนะครับและจะไม่ผลิตบัตรคนจนเพิ่ม จะให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชน ใช้สิทธิ์แทนได้เลยเพราะว่าในบัตรประจำตัวประชาชนมีชิปนะครับสามารถที่จะอ่านข้อมูลโดยที่เขาก็จะโอนนะครับไปที่ชิปนั้นเนี่ยก็คือสามารถดำเนินการนำไปใช้จ่ายได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ ชัดเจนนะครับทีนี้เนี่ยวงเงินนะครับที่จะเข้านะครับมีหลายวงเงินรับรวมนะครับ รับรวมสูงสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาทแต่ จะประกอบไปด้วยหลายวงเงินนะครับที่จะ ใช้จ่ายทั้งเงินสดก็มีบางกลุ่มนะครับแล้วก็ วงเงินรูดซื้อจ่ายต่างๆอันนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะลงรายละเอียดกระชับให้ฟังนะครับทีนี้นะครับคนที่จะมีสิทธิ์เปิดใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยนะครับจะต้องเป็นกลุ่มที่ยืนยันตัวตนผ่านแล้วนะครับและยืนยันตัวตนผ่านระหว่างวันที่หนึ่งมีนาคมถึงยี่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเองกลุ่มนะครับที่ยืนยันตัวตนผ่านแล้วในช่วงเวลานี้จะสามารถเปิดใช้สิทธิ์ได้ในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปถ้ายืนยันผ่านหลังจากนี้ก็เป็นไปตามรอบเดือนที่กระทรวงการคลังกำหนดนั่นเองนะครับในการที่จะเปิดใช้สิทธิ์นะครับ ทีนี้นะครับสำหรับในส่วนของกระทรวงการคลังนะครับจะดำเนินการโอนเงินเข้าบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดของเรานะครับที่เป็นสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่นะครับโดยที่เริ่มวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกและก็จะเป็นวันที่หนึ่งของทุกเดือนนะครับจะมีสามวงเงินที่โอนเข้านะครับ เป็นสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ก็คือหนึ่งวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือน วงเงินที่สองคือวงเงินส่วนลดแก๊สหุงต้ม แปดสิบบาททีนี้ครม.อนุมัติเพิ่มยี่สิบบาท รวมเป็นหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าเป็นหนึ่งร้อยบาทต่อสามเดือนนะครับแล้วก็วงเงินที่สาม จะเป็นวงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบบาท สามวงเงินนี้จะโอนเข้าในวันที่หนึ่งเมษายนและจะยึดตามนี้นะครับก็คือโอนทุกวันที่หนึ่งของทุกเดือน วงเงินเหล่านี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ย้ำวงเงินเหล่านี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับสามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดรูดซื้อจ่ายได้เลยนะครับชัดเจนนะครับ ต่อมาครับ ในเดือนเมษายนนะครับโดยปกติเนี่ย เขาจะโอนช่วงของวันที่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบหก ถ้าเกิดว่าเป็นไปตามสิทธิ์เดิมที่เขาดำเนินการนะครับก็คือวงเงินค่าไฟฟ้าแล้วก็ค่าน้ำประปานะครับแต่ว่าถ้าเป็นสิทธิ์ใหม่เนี่ยนะครับจะยึดตามเดิมแบบนี้หรือไม่อันนี้นะครับต้องติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ว่าเป็นสิทธิ์ที่ได้แน่นอนนะครับสำหรับสิทธิ์นี้ทีนี้นะครับสำหรับสิทธิ์นี้นะครับค่าน้ำค่าไฟนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าตามเกณฑ์ที่กำหนดนะครับเขาจะให้นะครับเป็นส่วนลดช่วยเหลือนะครับโดยที่ในรอบใหม่เนี่ยคาดว่าเขาน่าจะดำเนินการจ่ายให้เลยตามบิลนะครับ หลักเกณฑ์ก็คือใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนย้ำใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนถ้าเกิดว่าใช้เกินเราต้องจ่ายเองถ้าใช้ไม่เกินนะครับ ทางรัฐจะดำเนินการจ่ายให้ตามบิลจำนวนจริงเท่าไหร่เขาก็จะจ่ายให้ตามนั้นเลยนะครับชัดเจนนะครับอันนี้คือค่าไฟฟ้าแต่ว่าต้องลงทะเบียนนะครับกับการไฟฟ้าด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นค่าน้ำประปานะครับค่าน้ำประปาเนี่ยนะครับเขาให้สูงสุดหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าเขามีหลักเกณฑ์ก็คือใช้น้ำประปาไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทแต่ว่าเขาจะช่วยเหลือสูงสุดคือหนึ่งร้อยบาทนะครับต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับทีนี้นะครับถ้าเกินเราต้องจ่ายเองแต่ถ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับสมมุติใช้ไปสองร้อยแต่เขาก็ช่วยเหลือแค่ร้อยเดียวตามเกณฑ์ที่เขากำหนดนะครับอันนี้นะครับเขาก็จะดำเนินการจ่ายนะครับ บิลให้กับเรานะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือเราก็น่าจะต้องจ่ายเพิ่มเติมถ้าเกิดว่ามันเกินหนึ่งร้อยบาทตามที่เขาให้สิทธิ์สูงสุดนะครับอันนี้ก็ต้องลงทะเบียนกับการประปาด้วยนะครับ ชัดเจนนะครับ วงเงินนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นการจ่ายให้เลยนะครับตามบิลนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดมินจะรีบมาอัปเดตให้นะครับ และ อีกวงเงินหนึ่งนะครับที่จะเป็นวงเงินสุดท้ายจะโอนเข้าวันที่ยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะยึดเป็นวันที่ยี่สิบสองของทุกเดือนนะครับ จะเป็นวงเงินเดียวนะครับที่สามารถกดเงินสดได้ตอนนี้หรือว่าถอนเงินสดได้โดยที่จะต้องทำการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ใช้บัญชีธนาคารอะไรก็ได้ รัฐจะโอนเข้าพร้อมเพย์แล้วมันจะลงบัญชีแล้วไปถอนเงินใช้บัญชีหรือใช้ เอ ที เอ็ม กดก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวงเงินผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่สองร้อยบาทนะครับเป็นเงินสดนะครับสามารถถอนเงินสดได้วงเงินนี้นะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะ รับผ่านพร้อมเพย์ได้เลย นี่ก็เป็นสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทั้งหมดอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเริ่มใช้สิทธิ์ใหม่นะครับสำหรับในส่วนของวงเงินนี้ รวมนะครับสูงสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาท อันนี้แอดมินก็นำมาเรียบเรียงอัปเดตให้รับทราบครับ
วงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะนี้นะครับก็ปรับจากเดิมเนี่ยบัตรเก่าห้าร้อยนะครับปรับมาเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบบาทคือบัตรใหม่นะครับก็จะได้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนนั่นเองนะครับสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในส่วนของค่ารถโดยสารสาธารณะนะครับใช้กับอะไรได้บ้างนะครับสำหรับค่ารถโดยสารสาธารณะก็จะมีค่ารถโดยสาร ในส่วนของประเภทขสมกนะครับรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที นะครับ รถบขสนะครับรถไฟ รถร่วมเอกชนขสมกนะครับแล้วก็ รถเอกชนรถราชการกทม รถเอกชนร่วมบขส และรถเอกชนบขส รถสองแถวรับจ้าง เรือโดยสารสาธารณะอันนี้นะครับเขาก็จะมีกำหนดตรงนี้นะครับให้ใช้สิทธิ์ได้นะครับโดยที่เขาก็เล็งการใช้สิทธิ์นะครับปรับ ในส่วนของ ยานพาหนะนะครับให้มากยิ่งขึ้นนะครับในการใช้สิทธิ์เพิ่มเติมนะครับจาก ในส่วนของบัตรเก่านั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยนะครับ สำหรับสามวงเงินนี้รวมกันทั้งหมดนะครับได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าสิบ บาทครับ ซึ่งสามวงเงินนี้นะครับ จะโอนให้ เข้าบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด นำไปใช้จ่ายนะครับนำไปรูดซื้อสินค้านำไปจ่ายนำไปซื้อตั๋วรถนะครับนำไปจ่ายส่วนลดแก๊สหุงต้มได้เลยนะครับโดยที่สามวงเงินนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับและสามวงเงินนี้นั้น จะได้รับสิทธิ์ทุกคน ทุกคนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ได้สิทธิ์ทุกคนแต่อยู่ที่ว่าใครจะใช้เท่าไหร่ ใครจะได้ใช้ทั้งหมดใครจะได้ใช้น้อยใช้มากขึ้นอยู่กับตัวเราในการใช้สิทธิ์นะครับเพราะว่าเขากำหนดให้ทั้งหมดสามสิทธิ์นี้ให้กับเราเลยนะครับในวันที่หนึ่งเมษายนหกหกนั่นเองชัดเจนนะครับสามสิทธิ์นี้นะครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้แต่อย่างใดเลยนะครับซึ่งแอดมินก็ย้ำมาตลอดว่าสิทธิ์เหล่านี้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดในการใช้จ่ายนะครับแทนเงินสดมันไม่สามารถกดเป็นเงินสดมาใช้ได้เพราะว่าทางกระทรวงการคลังทางรัฐเนี่ยกำหนดมาเป็นสิทธิ์ที่กดเงินสดไม่ได้นั่นเองนะครับ สำหรับวงเงินวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็จะโอนเงินเข้าสามวงเงินนี้นั่นเอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้ทุกคนนะครับทีนี้เนี่ยนะครับจะมีอีกสามวงเงินครับ อีกสามวงเงินเนี่ยนะครับจะรวมกันได้ประมาณหกร้อยสิบห้าบาทซึ่งสามวงเงินนี้นะครับ จะใช้ได้เป็นบางคนเท่านั้น ย้ำสามวงเงินนี้นะครับ จะใช้ได้เป็นบางคนเท่านั้นได้สูงสุดรวมกันเนี่ยหกร้อยสิบห้าบาทนั่นก็คือวงเงินค่าน้ำประปาฟรีวงเงิน ส่วนลดค่าไฟฟ้าแล้วก็วงเงิน ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือได้สิทธิ์ใหม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่นั่นเองนะครับโดยที่หลักเกณฑ์นะครับในการปรับวิธีใช้เนี่ยนะครับสำหรับค่าน้ำค่าไฟในสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ครั้งนี้เขาใช้วิธีการจ่ายให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐค่าน้ำค่าไฟก็เลยไม่มีวันโอนนะครับไม่มีวันโอนเข้าบัตรประชาชนหรือว่าโอนเข้าพร้อมเพย์แต่อย่างใดเพราะว่านะครับอย่างเช่นถ้าเราเนี่ยนะครับใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้าบาทนะครับ แล้วเขาให้ช่วยสูงสุดในหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ค่าไฟฟ้าเราเดือนนั้นนะครับใช้ ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทางรัฐเนี่ยนะครับเขาจะดำเนินการจ่ายให้เราเลยในบิลนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนรอบก่อนรอบก่อนเราต้องสำรองจ่ายไปก่อนแล้วก็ทางรัฐจะโอนคืนให้ทีหลังทุกวันที่สิบแปดนะครับแต่รอบนี้นะครับเขาจะใช้วิธีการก็คือ เขาจะจ่ายบิลนั้นให้เลยถ้ามันเป็นไปตามเกณฑ์ที่เขากำหนดไม่เกินอย่างเช่นค่าไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทค่าน้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทแต่ให้สูงสุดคือหนึ่งร้อยบาทอันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับที่เขาปรับใหม่มาให้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพราะฉะนั้นค่าน้ำค่าไฟเนี่ยนะครับก็คือเหมือนกับรัฐรับผิดชอบจ่ายให้เลยถ้ามัน เป็นไปตามกติกาแต่ถ้าเกิดว่ามันเกินกติกาเราก็ต้องจ่ายเองนะครับเพราะฉะนั้นค่าน้ำค่าไฟก็จะไม่มีระบุวันในการโอนเงินเข้านะครับเพราะว่าเขาไม่โอนให้อยู่แล้วเขาดำเนินการจ่ายให้เลยถ้าเกิดว่ามันไม่เกินเกณฑ์ที่เขากำหนดนั่นเองชัดเจนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องลงทะเบียนนะครับต้องลงทะเบียนกับการประปานะครับแล้วก็การไฟฟ้าต้องดำเนินการลงทะเบียนก่อนนะครับถึงจะได้รับสิทธิสวัสดิการนี้ลงเอาไว้เลยนะครับลงเอาไว้เป็นดีเพราะว่าถ้าบางเดือนนะครับที่เราใช้ไฟไม่เกินที่เขากำหนดเขาก็จ่ายให้นะครับเราก็มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะครับลงไว้เถอะนะครับในส่วนของค่าน้ำเหมือนกันนะครับก็ลงไว้เถอะ เพราะว่าเราได้สิทธิ์อยู่แล้วก็ลงไว้ไม่เสียหายเวลาเราไม่ได้ค่อยได้ใช้ไฟเนี่ยแล้วมันไม่เกินนะครับมันจะได้ใช้สิทธิ์เลยเขาก็จะดำเนินการจ่ายให้เลยอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ปรับใหม่ที่เขาดำเนินการนะครับมันจะไม่เหมือนรอบก่อนรอบก่อนเขาจะให้คืนทุกวันที่สิบแปดของทุกเดือนแล้วเราจะต้องนำบิลไปจ่ายเงินก่อนแต่รอบนี้นะครับทางรัฐเขาดำเนินการจ่ายบิลให้เราเลยมันก็เลยไม่มีในส่วนของระบุวันโอนเข้าบัตรนะครับเพราะว่าเขาไม่โอนเข้าบัตรนะครับเขาดำเนินการจ่ายให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิทธิ์นี้ก็จะไม่ได้ทุกคนแต่เขากำหนดมาให้ทุกคนนะครับเขากำหนดสิทธิ์มาให้ได้รับทุกคนแต่ว่าเราจะได้สิทธิ์ไหมมันอยู่ที่การใช้ไฟใช้น้ำของเรานั่นเอง ขอฝากคุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด สำหรับกระทรวงการคลังนะครับ ให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเนี่ยนะครับในการใช้สิทธิ์ในการรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคก็ดีนะครับส่วนลดแก๊สหุงต้มค่ารถโดยสารสาธารณะแล้วก็สิทธิ์ที่ พึงที่จะได้รับนะครับทีนี้นะครับสำหรับบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยนะครับขอแจ้งว่าไม่สามารถที่จะนำไปกดเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้นะครับไม่สามารถทำได้นะเพราะว่าในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชนนะครับไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็น เอ ที เอ็ม กดเงินสดนะครับถ้าเกิดว่าเรามองไปที่บัตรคนจนรายเก่าเนี่ยมันกดได้ที่ตู้ธนาคารกรุงไทยอันนั้นถอนได้อยู่เพราะว่าธนาคารกรุงไทยเป็นผู้ออกบัตรแต่ว่าในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชนออกโดยกรมการปกครองนะครับมันก็เลยไม่สามารถที่จะดำเนินการเรื่องพวกนี้ได้นะครับและยังไม่มีสิทธิ์เงินสดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะนำบัตรประจำตัวประชาชนไปถอนเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยมันทำไม่ได้นะครับขอย้ำว่ามันทำไม่ได้นะครับส่วนรหัสหกตัวนะครับที่เราได้ตอนยืนยันตัวตนเนี่ยนะครับเราก็จะต้องนำไปยืนยันในการซื้อจ่ายนะครับผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับไม่ใช่เป็นรหัส เอ ที เอ็ม กดเงินสดอะไรพวกนี้ไม่ใช่นะครับขอแจ้งก่อนนะครับคุณผู้ชมจะได้เข้าใจเรื่องนี้นี่คือข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ชมรับทราบครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนครับ